เจ็บก็ไม่ได้
เอาเคยดูไหมเรื่องเนี้ย
เคยดูแบบแบบค่ะ
เอาดี
เฮ้ยจริงๆเคยดูแบบแบบไม่ได้ดูเต็มๆอ่ะ
เรื่องนี้เป็นละครที่บูมแบบชอบที่สุดแล้วอะ
ตอนนั้นเขาอยู่อเมริกานะพี่
คิดว่าน่าจะเป็นละครไทยที่บูมดูตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็แบบรอคอยอะว่าแบบเฮ้ยเมื่อไหร่จะมาอะไรเงี้ย ซึ่งช่องสามประสบความสำเร็จมากนะแนวเนี้ย ตอนนี้ก็จับคู่ไปนะเคน กับพี่แอนใช่ไหมเรื่องอะไรบ้างอะ
อุ้ยหลายเรื่อง
อุ้มรักละหนึ่งแล้วก็อะไรกัน
จุดอ่อนของฉัน
อยู่ตรงที่หัวใจเหรอ
เออใช่ไหมใช่ไหม ข้างหลังคนเดียวปะ
บ้านที่เราจะไปกันเนี่ยมันเป็นบ้านติดน้ำครับอยู่แถวปากเกร็ด
ไม่ใช่
อะ
ท่านู่นทางท่าน้ำนนท์ทางขึ้นไปไม่ใช่ปากเกร็ดเลย
เออ <laughs> บ้านที่เราจะไปกันน่ะ
คิดเลย
มันมีความพิเศษเพื่อน มันเป็นละครในตำนานนะ หลายๆฉากก็ถ่ายที่นั่นนะ มันมีฉากหนึ่งฉากในตำนานนะนะ มาสองฉาก ฉากที่นางเอกซักผ้าอยู่ ที่ระเบียงแล้วก็เห็นวิวข้างนอก
อืม
จำได้ปะไม่ได้
ไม่ได้ไม่ค่อยได้ดู
แล้วก็ตอนจบตอนจบก็มีนะตอนจบที่แบบ
พูดจริงพูดจริง
เอ่อพี่เคนอะไปง้อ
เออ
เพราะตอนนั้นอะพี่แอนเขาท้องอยู่
อ่าอ่านั่นแบบเห็นแบบแบบอะ
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
แล้วใครเป็นเคนคะ
โอ้ย น่าถามเนาะ โอเค ภารกิจวันนี้คือ พาย่าหยาไปหาเพื่อนๆแล้วก็ตามติดชีวิตละครไทยหนึ่งวันครับผมบ๊ายบาย
บ้านหลังนี้ลูกสาวป้าเขาเคยอยู่ แต่ตอนนี้มันย้ายไปอยู่กับผัวฝรั่งที่เมืองนอก ป้าก็เลยปล่อยให้เช่า เป็นไงบ้างล่ะคะ คุณดูแล้วชอบไหม
ชอบค่ะ แล้วเรื่องราคาล่ะคะ
ถ้าคุณจะมาอยู่เองอ่ะป้าลดให้เป็นพิเศษ ไม่ต้องมีเงินดาวน์ล่วงหน้าหรอก
นลิน ผม ผมเอาอาหารมาให้ ผมทำเองกับมือเลยนะ
ไม่ต้องเข้ามาเลยนะ
ผมไม่เข้าก็ได้แต่ว่า คุณต้องกินอาหารที่ผมเอามาให้นะ มีแต่ของชอบของคุณทั้งนั้นเลยอ่ะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อลูกในท้องด้วย แม่คุณเป็นคนสอนผมทำเอง สอนทางโทรศัพท์นะ มีแกงเลียงปลาทอด แล้วก็คะน้าผัดน้ำปลา มันอาจจะไม่อร่อยเท่าฝีมือแม่คุณแต่ผมก็ตั้งใจทำอย่างเต็มที่เลยนะ แล้วตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ผมยังไม่เคยทำอาหารให้ใครทานเลย ผมทำให้ลูกแล้วคุณกินเป็นครั้งแรก
ฉันไม่กิน
นารินนี่
ครับพี่แอนว่าไงบ้างวันนี้
อะไรนะคะ
พี่แอนว่าไงบ้าง
พี่แอนพี่แอนต้องมาดู
อืม
แอนเหรอบรรยากาศดีมากค่ะนึกว่าจะอันตรายไม่อันตรายเลยตอนแรกนึกว่าเฮ้ยถ้าน้ำจะอันตรายหรือเปล่าดูมาเฮ้ยแบบ มันมิดชิดมากเลยนะข้างข้างใต้ก็ปิดมิดชิดอะบรรยากาศดีมากเลยอะน่าอยู่อะอืมแต่นั่งนานไม่ได้น่าจะเมาคลื่น
ซูมซูม
ปลาไหนปลา ไม่เห็นมีปลาเลย
ซูมซูม แกะของแมนต้าไป ไปแกะของแมนต้าไปมาม่าเอาของแมนต้ามาแกะให้อันนั้นให้ย่าหยาอันนี้ของย่าหยา เออดับเพลิงโอ้โหดับเพลิงค่ะ
A B C D E F G
ซูมซูม
นี่น้องเป็นไงบ้างแล้ว
อะไรนะคะ
น้องเป็นไงบ้าง
ซนเหมือนเดิมค่ะเริ่มแล้วค่ะเริ่มเข้าที่
เต็มขั้นแล้วนะ
เริ่มเข้าที่แล้วค่ะ เริ่มคุ้นชิน
A B C D
เออพัดลม
E F
ไม่อยาก
G ไม่รู้เหรอ A A A
ไม่อยากเอาขนมมาให้แม่ก่อน ขนมมาให้แม่ก่อน อ้ำใช่ใช่อ้ำอ้ำดันรอเลยค่ะลูก แย่งเพื่อนแย่งของเพื่อนเฉยเลย ย่าอย่าแย่งของเพื่อนแย่งของ
ชอบแมนต้ารวมแกทั้งแมวทั้งกุญแจแล้วจะเอากุญแจไปไขรถหนูทับขาเพื่อนลูกมันตั้ง
มาแล้ว ไม่แล้วต้อง
ไม่เอาไม่เอา ไอ้นี่ชอบนอนแล้วตอนนี้ไม่พอใจก็จะนอนประท้วง อยากเอาไปเล่นต่อ หนูอันเมื่อกี้ไปไหนอะอ้วน
ป้อนพ่อไปแล้ว
แล้ววันไหนเขาไม่เอา
ชอบกรอบๆป้อนภูมิไปแล้วนะรู้สึก
เออแล้วหนูกินอ่ะหนูก็ป้อน
ใครเราจะรู้ ที่เราคู่กัน นั้นเป็นเพราะบังเอิญ หรือฟ้าจงใจ กำหนดจากฟ้า ให้เราชิดใกล้ แล้วใหญ่สองหัวใจ เหมือนยังไกลกัน สองคนไม่ลงตัว สองใจนั้นไม่ลงเอ่ยสองเราเหมือนไม่เคยเข้าใจ สองคนกว่าจะรัก ต้องรอถึงเมื่อไร ที่รักของเราจะสดใสเสียที ตอนหน้าเราทำเป็นคนไม่รักแต่ลึกในใจเราเองก็รู้เราไว้วันทุกนาทีที่เราอยู่ใกล้กัน ตอนหน้า คำว่าเรารักกันคงจะเปิดเผย